ร้องเพลงของคุณพ่อได้ไหม
ของคุณเท่งเถิดเทิง
ครับ
เดี๋ยวผมจะจัดให้หนึ่งอัลบั้ม
ผมอยากฟัง ร้องคู่กับน้องบุรีหน่อย
มาดูนะร้องคู่กับใครนะ
บุรี
จะดีเหรอครับ
เอ้าคุณลูกเท่งอันนี้ลูกโหน่ง
หลีมายัง
กินตับ
ลีมาวิว
เอาเปล่าเอาเปล่า
ขอฟัง
เอาเรื่อง
พอแล้วไปยืนตรงริมเลย
อ้าวให้เขาร้องคู่ด้วย
กินตับกินตับ
มา
ไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กินตับกินตับ
ครับผม เฮ้ยเฮ้ย ไปเที่ยวกันไหม
ไม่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 
จะไปก็รีบไป
ไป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 
ไปกับพี่แล้วสบาย
ไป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 
เดี๋ยวพี่พาไปกินตับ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 เฮ้ย
โอ้ย
เอ็กโคนะเอ็กโคได้นะ
ได้แล้ว
จับมือเลย
แต่แน่นอนจริงเลยแพ็คคู่แพ็คคู่
โคให้ มันต้องมีเอ็กโค เที่ยวกันไหม
ไม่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 
จะไปก็รีบไป
ไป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 
ไปกับพี่แล้วสบาย
ไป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 
จำแม่นจำแม่น
เดี๋ยวพี่พาไปกินตับตับตับ
ต่อเลยเอาล่ะ
ผมชอบเลี้ยงหมา
มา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 
เอ้ย
หมาของผมนั้นหายไป
ไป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 
พอกลับมาแล้วท้องใหญ่
ใหญ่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 
ใครเป็นผัวหมากู
กูกูกูเอ้ย
หนี
ก็มันหน่อยกูว่า
เพิ่งเห็นหมาอ่อยคน
เอ๊ะทางตุ๊ดด้วย
เลีย GPT
หมาอ่อยหลีซะแล้ว